พี่น้องเอ้ยซุปอยู่ในเมืองฝ่ามีตะแดดกับผลเฟินวซุกซุกอยู่ในเมืองคนมีตะกินกับมวนได้เนะาะฮะถือว่าได้ได้อยู่สำหรับคลิปนี้กับิภาพ ไปเบ่งดอกไม้ต่างๆในฤดูในฤด,ดูหนาวเนาะแล้วก็นี่แหละเป็นเดือนของท่ายปีกวาไดยเนาะแล้วก็เป็นเดือนชุดท่ายของปีสองพันซาว กาสิฮอดปีใหม่อีกแล้วหลายๆคนกาซิมีแต่แนวใหม่เข้ามาอัใน,นใดกับไม่อัในใดกับไม่แต่ค่อยนี่รู้สึกว่าคือเก่าแต่หน้านี่เปลี่ยนใหม่เนาะเท่าขึ้นเดือนที่เปลี่ยนพอซอแต่เราเนาะตั้งมีวันปเปลี่ยน วันเดือนปีให้มุนเวียนที่ตัวเราเปลี่ยนนั่นก็คือแก่ลงที่ตัวเราเปลี่ยนนั่นก็คือเท่าลง <S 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 โอ้โยมาสั่งมีความสุขค้เดียวเลยน,น,นะเนาะวายก็จะว่าบ้าอยู่ใชแต่ขคอยก็จะอายเลย แต่ก็ก็คืออยู่ได้เนาะเบิงบ่งๆลองอีกจักบาท dafür, ก่อนดูขอหอมแก้มเศร้าสองแรงสองอเอาใหม่เศรได้น้องับากว่าได้ว่าได้สิขอน้องงานบ่ต้องยาเ่อื่นเด้อ ขอตองยานเล้วงอือเตอสาวพอสะสองเล่งสองนั่นเป็นขอหอมแก้มเดี๋ยววา่าสิไปตองหนึ่งเนี่ยลืมเนื้อจอยเอาเดี๋ยวสีไปฝึกให้ได้จะก่อนเนาะจังสีมหฮองของนี่แหละอาจารย์คนอยู่ลูกไม่ของเนาะ แต่ว่าเพลงเดี๋ยวของเพลงนี้โด่งดังเดี๋ยวนี้ขนาดข่อยกับหมักในน้ำส่วนตัวเลยแต่วดนตรีแหละค่ะเนื้อเพลงอะไรเนาะหมักที่สุดแล้ว่็เศร้านี่ก็เป็นเศร้าคาราโอเกะของท่านอาจารย์ไปเนาะแต่ว่าข่อยก็มาใส่ดอก อีบังสอยกันว่ามันเป็นดอกหยาคิวเป็นเพ่งสืยอ,อันนี้ก็เจ้าเอินว่าดอกหยาคิวมีตกแต่นธรรมศาสตร์ชุดๆเนาะดอกต่อไปครับ มันคือดอกอะไรครับอันนี้ก็คือสิหูกันดีดอูอันนี้ก็จเจ้าเอินว่าดอกดอกยามพีหมอบหรือว่าหยาหยุบว้าว <Wow. S 1> เราก็มีเอกลักษณ์ของราเนาะแบบเป็นขนผุพุยออกมาและก็ดอกชนิดที่ว่า ิดพื้นดินแล้วเนาะดอกดน้อยๆนี่เสีนงกล่องมาใกล้ๆแปลว่าลูกตําสุดโทรศัพท์เ้ากาบมันกับ,บรูหลาปันไดนาะก็คือเรดมี 9A นั่นเองนะครับมีไทยนำะชูมใหม่อันนี้คอยบระูว่าดอกอยังได้แต่คอยชีใส่ซื้อให้ว่าดอกน้ำข้างดอกคองค่าก็ไดเนาะ อันนี้เอินมัวนะรอะใส่สื่อเป็นมีความงามเพราะว่าน้ำหมอกจับข้างตอนเช้าเอิญวาดอกนำค้างกันแล้วกันอันนี้ผู้ว่าดอกอยังเป็นดอกหยาบุจหักสื่อเลยรายการสุดถ่ายถ่ายสุดเนาะถ่ายคลิปนี่มาเบิงนินเนาะ หมากนี้มันคือหมากอะไรหมากนี้มันคือหมากอะไรโอ้ยอ,อาเอา้าเป็นเหลืองเป็นลาวเสยเนาะกั <c oughs> ถือว่าความสุขของคนบาเนะมันนี้เนาะจังได้จังเป็นเหลืองเป็นลาวเสยเนาะ มากนี่ก็คือมากเพชรเนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเขามาเบิ่งมาส้มก็อันนี้คือเอิ้นว่ามากเพชรผีก็จะว่ามันมีสรรพคุณทางการยาค่อยเคยเอาใส่แบบเจ็บแขนจังซีนะแขนแบบว่ามันมีแมงอันนี่เลยมีแมงอิลีตัวนี้เออแขวเป็นแมงเลยค่ะเอาเอาเปลือกมันมามุกเลยค่ะ มาใส่เนาะเอ้ะกักคอจบตทนี้นอกคลิปนี้ก็ได้